เมียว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 20 CP เมียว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 20 CP เมียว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 
นี่มันไม่ใช่ 20 CP แล้วไอ้เหี้ยเกือบเหมากระดาน <laughs> โอเค let's go โหมด Battle Royale วันนี้เรารวมตัวกับเรียกได้ว่าผมสร้างห้องเรียกทีมมหากาพย์ผมมาได้เลยนะสุ่มเรียกว่าสุ่มไม่ได้จัดฉากไม่ได้เชิญเพื่อนไม่ได้เชิญอะไรกันมาเชิญเพื่อนก็ได้น้องเนี่ยมาหนึ่งคนหนึ่งนะครับผมไอ้น้องเนี่ยคือนั่งข้างๆคือรู้จักกันเลยบางคนอาจจะงงว่าแพมพูดอะไรวะอะไรประมาณนี้จริงๆนั่งใกล้กันคงไม่ต้องเปิดไมค์หรือว่าได้ยินเสียงที่ผมพูดกับมันหรอกแล้วกันนะ บ้าอะไรวะ ยิงไม่เดินอ้างปืนเบิงปืนเบอร์ โอ้เปิดไปเรื่อยใช่ไหมล่ะ แอบทำไมตรงนี้พี่เห็นนะจ๊ะน้อง ระหว่างนี้แหละมันคงกำลังจะเดินมาชุบเพื่อนมันถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องไป เกือบตายกู โอเค ชั้นไหนวะเนี่ยเชี่ย โอ้ย ป้าเอ้ย เพื่อนมันแน่ วะ บนหัว ต้องโดดมาแน่เชื่อผมเฮ้ยนี่ไง ขัดเพื่อนโอ้โห ไอเด็กเตี้ย เดี๋ยวเกาะเดี๋ยวปั๊มไม่สุดเลย เสียงเท้าอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเลยมันอยู่ข้างในอยู่ข้างใน ยิงมันทีอย่าตายนะ ให้เสียชื่อน้องพี่เอ้ย เดี๋ยว พอ กูพูดกำลังจะพูดอยู่เลยว่าถ้าจอดลงได้เนี่ยตั้งป้อมปืนเลย น้องพี่ ตั้ง มัน อย่าไปหยอง ว่าระเบิดแค่นี้จะทำอะไรกูได้อย่างนั้นเหรอฮะ เออ โดนเหรอ เรียบร้อยครับผม เฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว มันอยู่หลังต้นไม้ หลังต้นไม้ นี่เน่ อีกนิดเดียวมันเจ็บเจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักอ้อมไปอ้อมไปอ้อมไปทางซ้ายซ้ายซ้าย โอ้ปืนมาก่อนมา รถเร็วเร็วเร็วโอ้ยเร็วเร็วเร็ว พวกนี่ร้อนจริงแล้วใครมันมายิงข้างๆกูวะเนี่ยเฮ้ย แม่ วุ่นวายจริงเลย อุ้ย รถจอดตรงนี้มีเสียงเท้าชั้นสองหน้าต่างตรงนี้เลยทำไมมันยิงทะลุไม่ได้วะ พี่ไปเกียร์เองน้องอยู่นะอยู่ข้างล่างรอข้างล่างรอ ขึ้นไป โอ้โห บอดป่ะเนี่ย ไป ข้างหน้า ข้างหน้าใช่ละใช่ละซ้าย ยิงมัน แวะไปไหนละ ละค่ะ ข้างล่างข้างล่างข้างล่างเสียงยิงกัน เออ มาเสียเวลากับบอทพวกนี้ทำไมมันยิงกันตรงนู้น ไปเร็ว อุ้ยไม่ใช่คนเนี่ย โอ้ หลอนมาแล้วกูนึกว่าบอทเป็นบอทอะทั้งเกมเนี่ย ไปเร็วขึ้น เปรี้ยวจัดอย่างนั้นเหรอพวกคุณนะครับ คิดว่าพวกผมมาแบบให้นิ่มๆอย่างนั้นเหรอครับ ไม่ได้กินพวกผมหรอครับ เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ใครมันยิงหลัง เฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god what is that ไม่ถนัดเลยเว้ยเล่นสโมกอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมันเป็นมีดสองคมจริงๆเลยนะสโมกเนี่ย ไปเลยโอ้โหน้องกูตายหายไปแล้วเฮ้ยรถจะระเบิดไปแล้ว ไม่ ไอ้เชี่ยเนี่ย โอ้ย มา มันต้องเจอทีมตี้4คนแล้วนะผู้ชมมา Eufufuai TV เวอร์ชันนี้ไม่โซโล่ครับ โคตรทีมมหากาพย์ A ทีมครับผมมา คัดแต่ rank ฮะ rank กับเลเวล <laughs> สร้างห้องสุ่มมาครับผม เลเวล300บวกจริงๆตัวเองก็ไม่ได้เลเวล300หรอกนะว้าว นี่กูพาลูกทีมกูมาในที่ชุมชนแออัดอย่างนั้นเหรอ <laughs> โอ้โหมีแต่พวกหิวโซนกันหน่อย เมืองนี่มันช่างเร่าร้อนกันจริงๆเลยนะ นี่โอ้เราได้เปรียบครับผมท่านผู้ชม อย่างน้อยเราเจอปืนเปิดแล้วจะ ไอ้เชี่ยโอ้โหไม่ถามสุขภาพกูเลยเปิดประตูเข้ามาได้ปัง โอ้ย ไม่ ไอสัตว์ ไม่รู้จะสรรหาคำพูดอะไรก็พูดมาด่าอะไรมันดีได้เดียว คนมันไม่เคยเล่นแบบจุลหุดอะไรแบบนี้เฮ้ยใจเย็นใจเย็นค่อยไปเดี๋ยว กูจะทำยังไงกับมันดีนะมันมีลูกสอง มัน ภาพตัดเลยไอ้สัตว์ไอ้ กำลังจะเปิดไฟบอกมาเลยว่าบินรถ เฮ้ยน้องพี่ เดี๋ยวเองไปเก็บสีเขียวก่อนก็ได้ ดูเดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อน ว่ามันจะดักอย่างเมื่อกี้หรือเปล่าเมื่อกี้มันมีลูกซองอะ เมื่อกี้มันออกเข้าไปมันได้เสียงเท้ามันจุ่มเลยอะ ไปสีเขียวก่อนก็ได้ไหม เดี๋ยวก่อนไปดู เดี๋ยวไปเฮ้ย ฟังรู้เรื่องเพราะว่าบอกให้ไปสีเขียว เมื่อมันหยิบข้างบนได้เหรอเจ๋งว่ะ ก็ยังจะลงมาอีกโอ้ไปไปไปจุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอ้ยดื้อจริงฮะ ต่อไปก็สีเขียวต่อเดี๋ยวนะ สีเขียวตรงนั้นมันวุ่นวายกันหรือเปล่า ถ้ามันวุ่นวายก็ยังไม่ต้องไปนะ ชุลมุนกันอยู่ตั้งป้อม บุทีอย่างนี้พัง เฮ้ยเดี๋ยวนะมอบมันยิงกันอยู่มันจะให้มันเห็นมึงสิไอ้เชี่ยมอบ ปล่อยมันยิงกันอย่าไปเสือกยิงกัน มอบก่อนให้มันยิงกันก่อน จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละไปเลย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 มันเจ็บอยู่เนี่ยมันยิงกันตรงนี้มันเจ็บมันกำลังจะพันยากันอยู่แน่เลย เชื่อพี่จากประสบการณ์ที่เล่น Call of Duty มาเกือบ 3-4 ปี นั่นแหละ เห็นไหม นี่ไง เฮ้ยตั้งป้อมตั้งป้อม ตั้งป้อมจังหวะนี้แหละทุกคนช่วยกันนำยิงมัน มันจะระเบิดแล้ว ไอ้ชี้ไปไหนแล้ววะล่วงไปละไปตาม มันล่วงแล้ว ตรงนี้ตรงนี้แล้วคนมันต้องอยู่แถวนี้แน่นั่นไงเสียงรถมันต้องหายานพาหนะไปรับเพื่อนวันนี้เรายิงศพเพื่อนมันเมื่อกี้ อุ้ยมันมีกี่ตี้วะเนี่ยเฮ้ย ยิงกระหน่ำยิงเราไม่ได้สี่ตัว นี่ เยอะจัด ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย ไม่ได้ดึงไม่ได้ตึงไม่ได้ตึงมันดึงโอ้ยไม่ได้ดึงมันตึงไปเองเฮ้ย อยู่ไหนวะอีกตัวนึงอะคาร์บอยคาร์บอย กาล่ากาล่า โอ้ยชาเมียวเหมียว โกหน่อยดิ วันนี้เล่นมาทีมนะอย่าให้น้อยหน้า แต้มบุญเยอะฮะได้มาเล่นกับ Eufufuai เนี่ย หมดคอนเทนต์ละแล้วก็เลยได้สุ่มเชิญคนอื่นมาเล่นด้วย คันนั้นมันจะระเบิดแล้วเปลี่ยนเพื่อนขึ้นมา เฮ้ยไอเด็กเนี่ย ขึ้นคันนี้ ไอ ชาบูเฮ้ย ชาบู ไอลองหามาแสงเลยตรงนู้นมันเยอะน่ากลัวแล้ว ตรงนั้นมัน ชุมชนคนแออัด เรียบร้อยเลย อุ้ย อุ้ยอุ้ยนักสู้ Free Fire นักสู้ Free Fire นักสู้ Free Fire ไอ้เหี้ยทำไมกูยิงมันไม่โดนเลยวะทำไมมันเร็วเป็นลิงอย่างงี้เพิ่งแยกล่างเนี่ยไม่ ไม่เมื่อกี้เรายืนหนึ่งนะโซนเนี่ยไอ้เหี้ยทำไมตอนนี้โอ้ เฮ้ยมันจอด ไม่ ไอ้ชาบูมาลงหาพ่อตัวนี้เนี่ย ไปเลยนะเปลี่ยนลูกทีใหม่แล้วสาวครับผมเอาเรียกได้ว่าเอาสาวซามูไรมาครับผมเดี๋ยวเราจะปกป้องเธอเอง <laughs> ไม่ต้องห่วง ตั้งป้อมอย่างนั้นเหรอป้อมฝั่งเราก็มีนะเธอ เฮ้ยมันเห็นมาตัวเดียว โผล่มาที่ไหน มันต้องมาอีกแน่ ว่า อุ้ยมันต้องมาอีกแน่เป็น airdrop ลูกแรกอ่ะ วันนี้เราต้องโนหนึ่งให้ได้ ยิงด้วยกันยิงจะยืนทั้งสามตัวเหี้ยรถคันเดียวกับคนคนเดียว ใจหายใจคว่ำ ก็เล่นแบบทีมเนี่ย เจอทีมดี จริงๆอันนี้ไม่ได้ประชดคือทีมดีจริงๆทีมเนี้ย เป็นเพราะเราคัดมาไงเราสร้างห้อง ไอ้เหี้ยมีคนเปิด มีคน เยอะจัดตีนทั้งนั้นเลยไม่มีโอ้โหไม่มีอะไรไม่มีบอดผสมเลยตีนคนล้วนๆไอ้เหี้ย โล่งจัด ไปแคมป์ก่อนดีไหมไม่เอาไอ้ป้อมปืนพ่อเหรอ อย่าไปหยองนะฮะกลัวไม่ได้กลัวก็ไม่ใช่อุปกรณ์สิครับป้อมปืนธรรมดานี่ทำอะไรไม่ได้ละฮะ ทำไร โอ้ย อุ้ยอุ้ยบนเขาไอ้เชี่ยกูไม่เห็นไง ก็มึงเพิ่งบอกกับกูไม่เห็น ถ้ากูรู้ว่ามันเยอะนี่กูไม่มาหรอกหลัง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  โอ้ น้องกูทำไมมันเป็นคนอย่างนี้ โอ้สาวน็อกครับเรามาช่วยเขาก่อน โอ้ถ้ากูเปิดไมค์คุยกับพูดกับพวกเขาได้ดิคงจะดีนะดูนะติดอยู่ที่ทำงานครับผมคุยไม่ได้ นี่ขนาดคุยไม่ได้นะ เดี๋ยวไม่กี่ตัวเฮ้ยใหญ่นะ โจรจริงๆไงฮะโอ้โหเข้าโดดล่มลงมานี่ไม่แทบไม่มีอาวุธอะไรสักอย่างให้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเข้าไปอ่ะโอ้ นั่นไงนั่นไงเห็นอยู่แดงๆอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอเหตุการณ์อย่างนี้มันคุ้นๆเลยเฮ้ยมันจะซ้ำรอยประวัติศาสตร์เหมือนเมื่อกี้หรือเปล่าวะเนี่ย ทุบไปก่อน มันจะซ้ำเหมือนไอ้ลูกซองเมื่อกี้หรือเปล่าวะเนี่ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะ มันอยู่ไหนอ่ะมันต้องอย่างนี้สินั่นไงนั่นไงข้างหน้า แต่กูไม่เห็นไอ้ มันมีประตูเข้าไปนะผู้ชมแต่มันไม่เห็นนะ ไงดีวะ มีระเบิดไหมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้โห ก็เพิ่งบอกไปว่ามันมีลูกซองไปยิงทะลุกำแพงก็ไม่ได้ด้วยเดี๋ยวก่อนนะ เอ๊ะหวัดดีว่ามันอยู่ข้างในจริงหรือเปล่าเนี่ยอุ๊ย มัน ไม่ ไอ้เชี่ยนี่